ยิ้มหน่อยเหรอ เป็นคนไม่ค่อยชอบยิ้มอะรู้สึกว่ายิ้มแล้วแบบ หน้าตัวเองแปลกๆอะ พี่ชี้ชี้ให้พี่ๆหน่อยได้ไหม <coughs> อ๋อเจ็บคอ สวัสดีค่ะ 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 เข้มไปไหน อุ้ยขอบคุณค่ะ ซูชิอายุ ปีนี้น่าจะสี่แล้วอะค่ะ ปากเป็นอะไรแดงๆ ปากแตกค่ะ ปากมันแห้งอะก็เลยแกะ มันก็เลย The Thirsty Thirty มีกี่ตอน ยี่สิบตอนค่ะ ยี่สิบตอน ตาโตมากใช่ อุ้ยขอบคุณค่ะ ชอบอันเนี้ยมันเข้ากับหน้าหนูมาก ไลฟ์ถึงกี่โมง อีกแป๊บเดียวก็จะชิ่งแล้วค่ะ อันนี้แบบแอบมาทักทาย say hi เป็นดารามากี่ปีแล้ว ตั้งแต่สิบห้าค่ะ สิบแปดประมาณนั้น ประมาณสิบอายุสิบแปดประมาณกี่ปีแล้วสิบกว่าปีแล้วมั้งคะ เราดูเด็กแฝดขอบคุณนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารัก พี่มุกมีรักยิ้มไหม ถามว่ามี อุ้ยขอบคุณนะคะ หมวกติ๊กตอก ถามว่ามีรักยิ้มไหม เวลาแบบที่บางครั้งก็มีบางครั้งมันก็ซ่อนบอกไม่ถูก คืออะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าก็มีแหละค่ะ หน้าฟ้าประทานมาก โอ้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะ ใครอยู่ข้างหลังแปลว่าอะไรคะ <laughs> มีแต่ตุ๊กตา พี่ป่วยเหรอคะ พี่เป็นหวัดค่ะ <laughs> พี่เป็นไซนัสค่ะ นี่จะเสียงอื้อๆหน่อย อ่านไม่ทัน ดูเหมือนพี่เพลีย ทำไมวันนี้ทุกคนบอกว่าเพลียหมดเลย ถามว่าเพลียไหม ก็เพลียค่ะ ใครครับหน้าคุ้นจัง โอ้ย พักผ่อนบ้างนะ เดี๋ยวนะทุกๆคนคือหนูอะแค่แบบอืมมันเป็นไซนัสใช่ไหม แล้วมันจะอื้อสมองเฉยๆ มันก็จะแบบช้าๆ แล้วก็แบบมันสั่งน้ำมูกเยอะ มันก็เลยจะแบบอึนๆมึนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูไม่ได้เหนื่อยนะ หนูไม่ได้แบบพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันแค่แบบด้วยเสียงด้วยแบบ เวลาเราสั่งน้ำมูกมากๆอะตามจะโหล แค่นั้นเอง อยากเห็นไลฟ์กับเข้ม เข้มเขาไม่ได้ไลฟ์อยู่เปล่าตอนเนี้ย ถ้าเขาไลฟ์ก็ค่อยให้เขาดึง พี่เรียนจบอะไร พี่เรียนจบหอการค้าค่ะ นิเทศศาสตร์ อยากจะไปแล้วนะ ใช้คนหมักผมตามมุกดาไม่คิดว่าจะเลิศขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ ต้องลองแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เคยแบบทำผมหนักๆไหม แบบ แบบยีผมแล้วก็สเปรย์แบบปึ๊กเข้าไปเลยอะแบบนุบเลยอะแบบ แข็งๆอะ แล้วก็เอาโบกไว้ประมาณแบบสิบนาทีอะแบบโอ้ my god แบบผมนิ่มมาก ผมแบบตรงพรึบ แบบอันนี้พูดจริงจัง มันสุดยอด อยากให้ลองนะคะ โจจิ มีกล้องดิจิตอลตัวโปรดไหม มีค่ะ เป็น โซนี่อะไรอะ เครื่องสีเทาๆที่หนูใช้บ่อยๆอะ อุ้ยขอบคุณสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ เมื่อทุกคนบอกว่าพักผ่อนเยอะๆนะ เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนก็ได้ หน้าเราดูป่วยขนาดนั้นเลยเหรอ ไปแล้วนะ พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตก เราก็จะไปกิน รถด่วนต่อให้หมดเลยอีกน่าประมาณ เล็กๆ บ๊ายบาย Good night นะคะ ไม่ให้ไปได้ไหม ไม่ได้ไปแล้ว บ๊ายบาย